ชาวบ้านตำบลรางบัว อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรี รวมตัวกันประท้วงที่หน้าอบต.รางบัว จากกรณีที่ไม่ได้รับเงินกลุ่มฌาปนกิจศพชมรมผู้สูงอายุ สถานีอนามัยบ้านหนองนกกระเรียน
ชาวบ้านตำบลรางบัว อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรี ชุมนุมประท้วงกันที่บริเวณหน้าองค์การบริหารส่วนตำบลรางบัว เพื่อขับไล่ปลัดอบต.จากกรณีที่ยังไม่ได้รับเงินกลุ่มฌาปนกิจศพชมรมผู้สูงอายุสถานีอนามัยบ้านหนองนกกระเรียน หลังจากที่ชาวบ้านได้ส่งเงินเข้ากลุ่มไปแล้วนับสิบปี บางคนเสียชีวิตไปแล้วแต่ยังไม่ได้รับเงินค่าทำศพ มูลค่าความเสียหายตกคนละหลักหมื่นถึงแสนบาทจนชาวบ้านเข้าแจ้งความเพื่อดำเนินคดีกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมด ต่อมาได้มีการล้มกลุ่มเก่าลง และมาตั้งกลุ่มฌาปนกิจขึ้นมาใหม่อีกหนึ่งชุด โดยให้สมาชิกทั้งเก่าและใหม่ลงชื่อเป็นสมาชิก และให้จ่ายเงินก่อนคนละ ห้าพัน บาท ซึ่งชาวบ้านที่เสียค่าฌาปนกิจไปหลายปีแล้วยังไม่ได้รับเงิน จึงมารวมตัวกันเพื่อเรียกร้องเงินที่เสียไปแล้วกลับคืนมา
เดือดร้อนเรื่องฌาปนกิจศพบ้านหนองนกกระเรียนสมัยก่อนตั้งมาเป็นเวลาเกือบสามสิบปีแล้วค่ะชาวบ้านก็ส่งกันมาศพละห้าสิบบาทอยู่ๆมาก็มีคณะกรรมการบอกว่าหัวหน้าสายไม่เอาตังค์มาส่งแล้วก็ไม่สามารถดำเนินการต่อไปได้ก็เลยอยู่ๆก็มามีการเรียกประชุมโดยหัวหน้าสายเรียกมาแล้วปลัดคนนี้ก็มาชี้แจงว่าทางจังหวัดได้ส่งท่านอะมาแก้ไขค่ะแล้วก็มาตั้งกรรมการใหม่แล้วเขาก็บอกว่าให้ไปตามเก็บเงินของเก่าแต่พอไปเก็บเงินของเก่ามาเสร็จแล้วก็มาบังคับสมาชิกว่าถ้าใครไม่จ่ายเพิ่มอีกคนละ ห้าพัน บาทภายในปีนี้ เขาก็จะตัดสิทธิ์คนนั้นทิ้งไปเลยซึ่งชาวบ้านบางคนอ่ะคนแก่คนเฒ่าเขาไม่มีปัญญาหรอกค่ะหนูเองหนูก็เป็นสมาชิกมาเก้าปีหนูก็ยังไม่ส่งต่อเลยนะคะเพราะว่าเงิน ห้าพัน สมัยเนี้ยเศรษฐกิจอย่างเงี้ยมันลำบากอะค่ะเขาก็เลยไม่ให้เรา
แล้วศพที่ ศพที่เขามาเก็บนี่ตายจริงหรือเปล่าเรามีการตรวจสอบไหม
อ๋อก็มันไม่สามารถตรวจสอบได้พี่เขาไม่มีการชี้แจงว่าหนึ่งนายนั่นสองนายนี่แต่ที่ได้ข่าวมาคือบางบินนะคะที่ที่ส่งกันมาของเก่านะคะบางบินมาเก็บซ้ำค่ะสมมติว่าบินอาทิตย์เนี้ยมีสี่ศพศพละห้าสิบบาทมีนายกนามสกุลขอพออีกสองอาทิตย์ก็มีนายกนามสกุลขอมาด้วยเป็นบางครั้งอะค่ะชมรมก็ตั้งแต่ที่เขามาตั้งเพิ่มใหม่เนี่ยที่ให้จ่าย ห้าพัน เขาก็เลยนิ่งไปเลยไม่มีใครสานต่อชาวบ้านก็เดือดร้อนอย่างที่เห็นนะคะ
แล้วเราแจ้งความหรือยังไงฮะ
ก็มีไปแจ้งความค่ะแล้วเราได้ไปปรึกษาทนายทนายท่านก็เลยบอกว่างั้นก็ต้องให้มีการรวมตัวเพื่อให้ลงชื่อลงทะเบียนว่าเราเดือดร้อนจริงมีหลักฐานแล้วเราเดี๋ยวท่านจะเอาไปเสนอผู้ว่าแล้วก็เอาไปฟ้องให้ค่ะที่ผ่านมานะคะกรรมการเก่าๆรุ่นปู่ย่าตายายเขาบอกว่ามีเงินสะสมอ่ะเป็นสิบล้านแล้วที่ว่าปลัดคนนี้มาดำเนินการต่อเขาบอกว่าของเก่าเก็บได้มาอีกสิบเก้าล้านแล้วเขาก็เก็บของใหม่คนละ ห้าพัน ได้อีกเจ็ดล้านแปดที่หนูประกาศไปเมื่อกี้เนี่ยค่ะ แล้วตอนนี้ตายก็ยังไม่ได้ศพ
ตังอยู่ไหน
ไม่มีใครรู้ค่ะแล้วคนเก็บตังค์เขามากมายหลายคนจัด
ก็คือยังไม่มีใครมาชี้แจงเลย
ค่ะแต่กลุ่มใหม่เขาเนี่ยเขามีชื่อคุณสวนีข่าวคำเนี่ยสมัยก่อนนี้คือกลุ่มเก่าเขาพ่อเขาอยู่การเงินเขาก็ดูแลมาตอนพ่อเขาเสียชีวิตแล้วอยู่ๆมาเขาก็ไปเชิญชวนปลัดคนนี้มาทำแล้วเขาก็มาอ้างว่ากลุ่มล้มแล้วก็บังคับให้คนจ่าย ห้าพัน ตอนนี้เขาก็ยังเป็นเหรัญญิกของกลุ่มใหม่อยู่แล้วเขาจะบอกไม่เกี่ยวพันกันยังไงล่ะคะชาวบ้านจะเข้าใจไหม แล้วก็เรื่องความแตกแยกนะคะท่านปลัดคนนี้มาอยู่อ่ะก็มีความวุ่นวายจริงค่ะกลุ่มอสมก็ทะเลาะกับชาวบ้านผู้ใหญ่บ้านก็ไปทะเลาะกับปลัดโอ้โหสมาชิกก็ทะเลาะกันคือดูแล้วมันไม่มีอะไรที่มันจะพัฒนาตำบลได้เลยอะค่ะ
ก็คือเราต้องการให้ย้ายปลัดออก
ใช่ค่ะเราขอให้ย้ายเขาไปอยู่ตรงไหนก็ได้ที่เขาสบายใจแล้วเขาก็ ไม่ต้องมาวุ่นวายให้ตำบลเราถอยหลังอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ของเก่าก็มีไปเป็นสิบคนนะคะแล้วของใหม่เมื่อวานอีกสี่ค่ะแล้วคือตอนนี้ทุกคนที่เขาอะไม่รู้ว่าจะต้องไปดำเนินการไปหาใครไปช่วยให้ใครมาช่วยเหลือเนี่ยเขาก็ยังไม่ได้ออกมาหนูก็เลยรู้จากท่านทนายว่าเราก็ไปรวมตัวแล้วเราก็ไปบอกทุกคนที่เดือดร้อนตรงนี้ให้มาลงทะเบียนกับเราแล้วเราก็เป็นตัวแทนในการไปร้องเรียนให้กับท่านผู้ว่าแล้วก็ศาลที่ศาลปกครองได้ค่ะ
ทางด้านนางพันนิตาชิตานุวัฒน์ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลรางบัวได้ให้ข้อมูลในเรื่องของเงินฌาปนกิจ เป็นกลุ่มเดิมชื่อกลุ่มผู้สูงอายุสถานีอนามัยบ้านหนองนกกระเรียน ซึ่งมีอดีตนายกอบต.เป็นประธาน และมีคณะกรรมการอีกสี่คน เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีสมาชิกเสียชีวิตอยู่จำนวนกว่า หนึ่งร้อย คนที่ยังไม่ได้รับเงิน เดิมเคยตั้งจ่ายไว้ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทโดยที่ไม่คำนึงถึงจำนวนสมาชิกว่ามีกี่คน ทำให้เกิดการขาดสภาพคล่องการจ่ายเงิน มีการโจมตีคนเก็บเงินว่าไม่มีการเก็บเงินส่งมาให้ พอนายกอบต.รางบัว โดนชาวบ้านทวงถามเงิน จึงลาออกจากตำแหน่ง และกรรมการพากันลาออกกันเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และทิ้งชาวบ้านลอยแพ เมื่อตรวจสอบดูเอกสารหลักฐาน พบว่ามีคนเก็บเงิน เรียกว่าหัวหน้าสายจะมีทีมคอยเก็บเงิน แต่ไม่ได้เอาเงินมาส่งให้ กลับนำเอาเงินไปใช้เองส่วนตัว เป็นเงินหลักล้านบาท จึงเรียกเข้ามาทำบันทึกยืนยันว่าได้เอาเงินไปจริง และให้เอาเงินมาจ่ายให้กับสมาชิกคืน บางคนก็คืนแล้ว บางคนยังคืนไม่ครบ บางคนไม่ได้คืนเงินเลย ซึ่งมีหลักฐานอยู่ โดยได้พยายามหากรรมการชุดใหม่ เป็นชุดเฉพาะกิจ ที่จะมาช่วยเหลือชาวบ้านพยายามชี้แจงให้เข้าใจพอเก็บเงินได้ก็จ่ายไปแล้วกว่า ยี่สิบ ล้านบาท เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็จบไป แต่ยังมีคนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อยู่ หกถึงแปด คน เพราะสายที่เก็บเอาเงินไปแล้วไม่คืน จึงไม่รู้ว่าจะเอาเงินที่ไหนมาคืนให้ ต้องให้เขาไปทวงถามกับหัวหน้าสายที่เก็บเงินไป จึงให้ชาวบ้านมาตั้งชมรมใหม่ว่า ชมรมกองทุนสวัสดิการผู้สูงอายุตำบลรางบัวมีสมาชิกประสงค์จะเข้าใหม่และที่ออกจากชมรมเก่ามาเข้าใหม่ทั้งหมดกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย คน ได้จ่ายเงินมาแล้ว ห้าพัน บาท เป็นเงินจ่ายค่าทำศพ หนึ่งร้อย ศพ ศพละ ห้าสิบ บาท จ่ายล่วงหน้าไว้ ตอนนี้มีคนตาย หกสิบสอง ศพ ยังคงเงินที่ต้องจ่ายได้อีก แต่สมาชิกที่ลงชื่อไว้กลับไม่มาจ่ายเงิน บางคนจ่ายมาคนละ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาทก็หยุดจ่าย ทำให้คนที่รอรับเงินจำนวนที่เหลือยังไม่มีเงินค่าทำศพ ส่วนเรื่องรายชื่อชาวบ้านที่ไปร้องเรียนทั้งหมด
เรื่องแรกนะคะเรื่องฟาร์มหมู
อยู่ที่ปลัด โดยจังหวัดส่งมาให้ทางอำเภอและอำเภอส่งมาให้ที่อบต.
เรื่องฟาร์มหมูเนี่ย ท่านนายกจาตุพัฒน์พรหมมินทร์ ท่านได้เซ็นอนุญาตก่อสร้างอาคารเลี้ยงสุกร
ให้มาชี้แจงข้อเท็จจริงว่าที่ชาวบ้านขับไล่ปลัดนั้นด้วยสาเหตุอะไร
ไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีการทำประชาคมทุกอย่างเสร็จระเบิดเรียบร้อยแล้วก่อนที่ปลัดจะมา
มีความขัดแย้งกับคนเหล่านี้หรือไม่ ตนจึงได้รายงานกลับไปว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคนเหล่านี้
ปลัดเนี่ยเพิ่งกลับมาอยู่อบตรางบัวได้แค่ห้าเดือน
ส่วนคณะกรรมการชุดเก่า
ซึ่งไม่ได้ทำงานที่นี่มาก่อนเคย
เป็นชมรมผู้สูงอายุสถานีอนามัยบ้านหนองนกกระเรียน
อยู่จังหวัดมาประมาณหกปีกว่า อยู่ฝ่ายกฎหมายของสำนักงานท้องถิ่น
ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับกรรมการชุดใหม่
ไปช่วยราชการอยู่แล้วพอกลับมาก็มาเห็นว่า
หากอยากได้เงิน ต้องไปแจ้งความเอากับคณะกรรมการชุดเก่า
ฟาร์มสุกรเนี้ยได้ถูกอนุญาตไปเรียบร้อยแล้ว นี้มีกลุ่มคัดค้านมายื่นคัดค้านแล้วขอให้ทางปลัดเนี่ยไปยกเลิกไปเรื่องฌาปนกิจอย่างนี้ค่ะฌาปนกิจเนี่ยเป็นกลุ่มเดิมชื่อกลุ่มสถานีอนามัยกลุ่มผู้สูงอายุสถานีอนามัยบ้านหนองนกกระเรียนซึ่งมีนายกจาตุพัฒน์พรหมมินทร์เนี่ยเป็นประธานแล้วก็มีกรรมการอีกสี่คนอีกประมาณสามถึงสี่คนสี่คนถ้าจำไม่ผิดนะคะเมื่อปีหกสามมีผู้สูผู้เสียชีวิตสมาชิกเสียชีวิตอยู่จำนวนร้อยกว่าคนที่ยังไม่รับเงินซึ่งเดิมเขาตั้งจ่ายไว้ที่แสนศพละแสนห้าโดยที่ไม่ได้คำนึงถึงจำนวนสมาชิกเลยว่ามีกี่คนก็จ่ายที่แสนห้าทำให้มีการขาดความสภาพคล่องของการจ่ายเงินแล้วก็มีการโจมตีกันในเรื่องของคนเก็บตังค์ว่าไม่เอาเงินมาส่งบ้างอะไรบ้างทีนี้พอนายกเนี่ยโดนชาวบ้านทวงตังอะไรมากๆเขาก็ลาออกเลยค่ะกรรมการพากันลาออกเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาคมปีหกสามลาออกหมดเลยแล้วทิ้งชาวบ้านลอยแพก็เลยมีกลุ่มชาวบ้านบางคนก็เข้ามาหาเข้าไปหาปลัดบอกว่าปลัดช่วยดูให้หน่อยแต่เราก็เลยชี้แจงว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มจัดตั้งขึ้นโดยที่ไม่ได้จดทะเบียนไม่ได้เกี่ยวข้องกับราชการเลย
อืม
เราก็ได้แค่ดูให้ตรวจสอบดูให้ว่าเอกสารหลักฐานเป็นยังไงพอไปตรวจสอบให้ปรากฏเราพบว่ามีคนเก็บตังค์อะค่ะเขาเรียกหัวหน้าสาย
อืม
เขาจะไปเก็บตังค์ทีมงานตัวเองลูกทีมตัวเองเอามาส่งไม่ได้เอาเงินมาส่งเอาเงินไปใช้เอง
อืม
เป็นหลักล้านค่ะ
อืม
พอเราเห็นเราก็เรียกเขาเข้ามาทำบันทึกยืนยันว่าเขาได้เอาเงินไปจริงและให้เขาเอาเงินมาจ่ายให้กับสมาชิกคืนบางคนก็คืนยังคืนไม่ครบก็มีบางคนก็ไม่คืนเลยเป็นล้านอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมีหลักฐานอยู่เราตรวจเจอเราก็ให้เขาทำเอาไว้ซึ่งณตอนนั้นกรรมการไม่เหลือแล้วค่ะ
กรรมการตอนนั้นกี่คนนะที่เราให้มาทำบันทึกอ่ะ
ไม่ใช่กรรมการนะคะหมายถึงคนที่เอาตังไป
อ่า
โอ้ยหลายคนหลายสิบคนค่ะ
เป็นสิบเลยเหรอ
เป็นสิบเงินหลายเป็นหลักสิบล้านนะคะคนละล้านบ้างสองล้านบ้างแปดแสนบ้างเก้าแสนบ้างหลักหมื่นบ้างแสนกว่าบาทบ้างสามแสนกว่าบาทบ้าง
อันนี้คือคือคนที่เป็นเขาเรียกว่าหัวหน้าสายในอ่าหัวหน้าสายในการเก็บ
คนเก็บตังค์พร้อม ค่ะท่านนายกก็ไม่ได้ไปจัดการอะไรเลยเพราะเราก็ทิ้งปัญหาไว้เลยก็ทิ้งเอาไว้แล้วที่มีมีน้องคนหนึ่งมีหน้าที่คอยเก็บตังค์ให้นายกเขาถูกเหมือนจ้างมาเป็นลูกจ้างเนี่ยค่ะนายกก็เลยบอกให้ไปเอาคนนั้นคนนี้ก็เลยบอกว่าให้ปลัดช่วยมาดูให้หน่อยเขาไม่ได้มีหน้าที่เป็นกรรมการเขาแค่มาช่วย รับส่งเงินให้ให้กับคนที่เวลาตายก็มารับตังค์ พอเราไปตรวจสอบเจออย่างนี้ก็ทำสัญญากับคนที่เก็บตังค์แล้วโกงไปอะค่ะทำบันทึกเอาไว้เรียบร้อยมีหลักฐานหมด แล้วก็เลยทวงเงินเขาบางคนก็หนีเลยค่ะมีหนีเลย อ่าพอเก็บเงินได้ได้มาละ บางส่วนแล้วก็มีบางส่วนที่คนยังไม่ได้จ่ายตังค์เลยอีกหมายถึงสมาชิกอะค่ะที่ยังไม่ได้ส่งเงินให้กับชมรมเลยก็มี พอเขาเห็นเราไปชี้แจงว่าเขาจะถูกตัดเพราะเนื่องจากเขาไม่ได้ส่งเงินขาดจากการเป็นสมาชิกเนื่องจากชมรมเดิมกำหนดไว้ว่าถ้าขาดส่งหนึ่งเดือน ก็ตัดจากสมาชิกเลย ทำให้คนที่ตายแล้วไม่ได้ส่งเงินก็ไม่ได้ตังค์ด้วยแต่เราก็พยายามเยียวยาช่วยเหลือกันโดยขอให้สมาชิกอะค่ะมาช่วยจ่ายตังค์คืนให้กับคนที่เขาเสียชีวิตซะ
อืม อืม
ก็ไปชี้แจงให้เขาไปช่วยทีมงานหากรรมการชุดใหม่ขึ้นมาเป็นชุดเฉพาะกิจ
อืม
ก็เป็น กลุ่มคนที่พร้อมจะอาสามาช่วยชาวบ้านก็ตั้งชุดเฉพาะกิจมีอบต.มีอะไรเงี้ยหลายคนมาช่วยกัน
อืม
ก็ไปประชุมชี้แจงให้เขาว่าคุณยังไม่ได้ส่งเงินนะแล้วก็มีคนของคุณเนี่ยเก็บเงินแล้วไม่ได้ส่งนะ
อืม
ทางนี้เราทำสัญญาไปให้แต่คนทวงไม่ใช่เราเพราะเราไม่มีหน้าที่ไงฮะ ก็เก็บเงินได้แล้วจ่ายเงินให้ไปแล้วค่ะ เสียชีวิตไปแล้วหมดไปยี่สิบกว่าล้านก็จ่ายคืนให้หมดปีหกสามก็จบไปแต่มีคนที่ไม่ได้ตังค์อยู่ในกลุ่มหกสามอยู่ประมาณสัก
อืม
อ่า หกถึงแปดคนเนื่องจากว่าคนหกถึงแปดคนเนี้ยสายเขาอะเอาตังค์ไปแล้วไม่คืน
อืม
เราไม่รู้จะไปเอาตังค์ให้เขาที่ไหน ต้องให้เขาทวงตังค์จากหัวหน้าสายซึ่งเราให้สัญญาไปว่าเนี่ยเขามีสัญญาเอาไว้ว่าเขาโกงมาเท่าไหร่คุณต้องไปทวงคืนจากเขา แต่เขาไม่ไปเขากลับมาทวงที่เรา
เขาก็รู้เลยว่าใครเป็นหัวหน้าสาย
เขาทราบค่ะแต่เขาไม่ไปทวง
แล้วก่อนหน้านี้เราไม่ได้เอ่อไปทำความเข้าใจกับชาวบ้านนะครับ
ประชุมค่ะ
ประชุมทำความเข้าใจ
ทำความเข้าใจค่ะช่วยเขาค่ะได้เข้าไปช่วยในฐานะปลัดไม่ได้ฐานะเป็นกรรมการหรือฐานะ สมาชิกอะไรเลยช่วยชี้แจงให้เขาว่าชมรมเป็นแบบนี้
อืม
คณะกรรมการเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคณะกรรมการเขาคือใคร
อืม
ไม่รู้ว่านายกอบต.ที่นี่เป็นประธานไม่รู้เลยใครเป็นกรรมการบ้างสมาชิกก็มาขอร้องอีกว่าอย่าทิ้งเขาให้ช่วยสานต่อบอกเราไม่สานต่อเอาอย่างนี้แล้วกัน ถ้าใครประสงค์จะให้ตั้งชมรมใหม่แล้วมาอยู่ ก็ให้มาลงชื่อส่งเอกสารแล้วตั้งชมรมกันใหม่ ชื่อชมรมว่าชมรมกองทุนสวัสดิการ ผู้สูงอายุตำบลรางบัว ก็เป็นชมรมใหม่แล้วก็มีสมาชิกประสงค์จะเข้าใหม่
อืม
คือสมัครใหม่เลยกับ ที่ออกจากชมรมเก่ามาเข้าใหม่ทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าคน ซึ่งก็จ่ายตังค์ไปแล้ว ห้าพัน บาทถามว่า ห้าพัน บาทคืออะไร ห้าพัน บาทคือเงินสำหรับจ่ายค่าศพหนึ่งร้อยศพ ศพละห้าสิบบาทจำนวนหนึ่งร้อยศพ
อืม
จ่ายล่วงหน้าเอาไว้ถ้าคนตายก็จ่ายตอนนี้เราจ่ายหกสิบสองศพเขาก็จ่ายล่วงหน้าไว้ร้อยศพ ยังคงเหลือเงินที่ต้องจ่ายได้อีกถูกไหมคะแต่ทีนี้สมาชิกที่ลงชื่อไว้กลับไม่มาจ่ายตังค์ พอไม่มาจ่ายตังค์ที่เขาจ่ายผ่อนจ่ายเดือนละพันเดือนละพันนะคะเขาไม่ได้จ่ายทีเดียวห้าพันนะคะ
อืม อืม
คนที่จ่ายไป สองพัน ก็หยุดจ่ายคนที่จ่าย สามพัน ก็หยุดจ่ายทำให้คนที่รอรับเงินยี่สิบเจ็ดศพเนี่ย ยังไม่ได้มาจ่ายตังค์ ทำให้คนเหล่านี้ยังไม่ได้ตังค์เพราะว่ามีคนปลุกระดมว่าชมรมมันล้ม
อืม
แต่ชมรมยังไม่ได้ล้มชมรมนี้คณะกรรมการชุดนี้เขาช่วยบริหารให้ก็ยังมีคงมี
อืม
มีเงินที่จะบริหารอยู่
อืม
ค่ะ แต่เพียงแต่ว่าเราขอจ่ายไม่ตามตามยอดของสมาชิกที่
นี่
อืม
มีจริงๆไม่สามารถจะจ่ายได้ตามที่แจ้งอย่างตอนแรกแจ้งว่าจะจ่ายจะมาลงชื่อสมัครไว้ สามพัน คน ก็จ่ายที่แสนห้าแต่พอมกราเราเห็นว่าสมาชิกไม่ได้มาจ่ายละเหลือ สองพัน ก็จ่ายแค่แสนเดียว พอมาเดือนมิถุนายนสุดท้ายสรุปยอดได้เนี่ยเหลืออยู่แค่ หนึ่งพันสามร้อยสิบแปด คน
อืม
เราก็ต้องจ่ายยอด หนึ่งพันสามร้อยหกสิบแปด คน แต่มีกลุ่มคนที่ไม่จ่ายเงินเลยก็จะมาขอรับตังค์ อ้างว่าจ่ายเมื่อสิบปีที่แล้ว
อืม
เป็นสมาชิกเก่าอะค่ะไม่ได้มาส่งเงินเลย
อ๋อ
ห้าพัน ก็ไม่ได้ส่งค่ะ
อืม
แต่ก็จะมาขอเอาตังค์อ้างว่าเห็นคนเก่ามาอยู่ตรงนี้ตัวเองก็เข้าใจตัวเองเป็นกรรมเป็นชุดเก่าด้วย
อืม
อ๋อ
ค่ะแต่เขาไม่รู้เลยว่าคุณต้องส่งเงินเขาเลยบอกว่าขอใช้แบบเดิมได้ไหมคือกรรมการชมรมเก่าเนี่ยใช้วิธีการตายแล้วค่อยหักเงินกัน
อืม อืม
แต่จริงๆข้อเท็จจริงมันเป็นไปไม่ได้ค่ะ
แต่จริงๆคือทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างเราชี้แจงชาวบ้านไปหมดแล้ว
ชี้แจงแล้วค่ะมีการประชุมมีการประชุมแต่ละกลุ่มบ้านแต่ละที่ไปช่วยชี้แจงหมดแล้ว
อืม
ที่มาที่เนี่ยก็ไม่ใช่ชาวบ้านที่เป็นสมาชิก คนที่มาคือคนที่ไม่ได้เป็นสมาชิกอะค่ะเราอยากจะได้ตังของเมื่อสิบปีที่แล้วคืน
อ้าว
อ่าแล้วที่เขาไปแจ้งความนะฮะเขาก็เป็นสมาชิก
ก็ไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะ
เขาก็เอาหลักฐานไปนะวันนั้นอะเยอะเลยแหละ
ไม่ไม่ได้เป็นสมาชิกในกลุ่มใหม่
ไม่ใช่หมดปีหกสามแล้วไงคะไม่ได้เป็นสมาชิก
อ่า
อ๋อ
กลุ่มใหม่
เป็นสมาชิก
อ๋อ
เราเก็บให้เพื่อเอาเงินมาจ่ายให้
กลุ่มเก่า
ก็นี่ไงฮะคือสาเหตุที่ว่าชุดแรกไม่ได้พอชุดสองก็จะให้จ่ายอีกเขาก็ไม่ได้ไม่ได้ตังค์เขาก็เลยกลัวกันแบบนี้แหละเพราะไอ้คำชี้แจงมันก็ไม่ถูกหลักถูกไหม
ปีหกสามจบแล้ว ไม่ ไม่ใช่ค่ะ
อืม
คือชุดของเขาเนี่ยเราถามแล้วว่าจะเป็นสมาชิกต่อไหม
เออ ครับ
อืม
ถ้าจะเป็นสมาชิกต่อคุณต้องมาลงชื่อและส่งเอกสาร
อืม
และส่งเงิน
อืม
อืม
เขาไม่ส่งเงิน
อืม
ไม่ส่งเงินมาชมรมเลย
อ่า
อืม
ค่ะก็เท่ากับว่าคุณขาดขาดจากการเป็นสมาชิก
อืม
อ่า
เนื่องจากว่าขาดส่งสองงวดติดกันก็ไม่ได้เป็นสมาชิกแล้ว
ค่ะ
อืม
เพราะกรรมการมีการประชุมกันอย่างนั้น
อืมโอ้
อ่า แล้วก็มีข้อบังคับแจกให้สมาชิกที่เข้าเป็นสมาชิกทราบแล้ว
อืม
มีการประชุมชี้แจงแล้วเมื่อสมาชิกครบถ้วนแล้ว
อืม
ดังนั้นกรรมการจะไม่ส่งเอกสารให้กับคนที่ไม่ได้เป็นสมาชิก
อืม
คนเหล่านี้เขาไม่รับเอกสารเพราะเขาไม่ได้เป็นสมาชิกเลยแต่เขาเป็นสมาชิกกับชมรมเก่าค่ะ
อืม อืม
ในเมื่อมันมีการชี้แจงอะไรทุกอย่างแล้วแต่ชาวบ้านก็ยังมาเยอะๆวันนี้มันมันมีอะไร
ก็เห็นเขาเออ
คือมันมีเรื่องของเมื่อสักอาทิตย์ที่ผ่านมามีการประกาศจะมีการเลือกตั้งท้องถิ่นนะคะ
เบื้องหลัง
อืม
แล้วกลุ่มคนที่เข้ามาเนี่ยเขาก็ ไปเกี่ยวข้องกับการเมือง
อืม
เนื่องจากว่ามีเรื่องของ แกนนำจะเป็นสมาชิกอบต
อืม
ค่ะแล้วก็มีทีมงานที่จะลงสมัคร
อ๋อ
การเลือกตั้งอะค่ะ
ก็คือปลัดปะ
แล้วเขาแล้วเขาก็ไม่ได้เป็นสมาชิกกับชมรมเลย
อืม
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับ ชมรมเหล่านี้เลยค่ะ
ก็คือปลัดส่วนตัวมองว่าเป็นเรื่องของการเมืองเข้ามาแทรก
ใช่ค่ะเพราะว่าปลัดเองไม่มีไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องของ ของการทำฌาปนกิจแค่ไปแก้ปัญหาให้ของชุดเก่าจบแล้วพอชุดใหม่ก็เป็นที่ปรึกษาให้เพื่อให้เขาได้จ่ายเงินในระบบที่ถูกต้องเนื่องจากว่ากรรมการถูกตั้งเฉพาะกิจนั้นไม่มีความรู้เรื่องการทำฌาปนกิจแต่แค่ทำเพื่อให้สิทธิ์ของตัวเองจะได้แค่นั้นเองเพราะเขาเป็นสมาชิกด้วยตัวเขาเองกัน
มันมีอีกข้อหนึ่งที่ชาวบ้านเขาร้องมาก็คือรายชื่อชาวบ้านที่ไปร้องเรียนทั้งหมดมาอยู่ที่ปลัด
เอ่อทางจังหวัดส่งมาให้ตรวจสอบส่งมาที่อำเภออำเภอส่งมาให้อบตตรวจสอบค่ะ
ตรวจสอบว่า
ตรวจสอบให้ชี้แจงโทษค่ะให้มาชี้แจงข้อเท็จจริงว่าที่ชาวบ้านขับไล่ปลัดเนี่ยให้ย้ายออกจากพื้นที่เนี่ยด้วยสาเหตุเหล่านี้ ด้วยอะไรแล้วเรามีความขัดแย้งกับคนเหล่านี้หรือไม่เราก็ต้องเอาชื่อ
อ๋อ อืม
อ่ามาดูว่าเรามีเรื่องอะไรกับเขา ซึ่งเราก็รายงานกลับไปว่าเราไม่ได้เกี่ยวข้องกับคนเหล่านี้ส่วนเรื่องฟาร์มสุกรเราก็ไม่ได้มีการเป็นคนเซ็นอนุญาต
อ๋อ อืม
จะให้เราสั่งยกเลิกเราไม่มีอำนาจ
อืม
ส่วนเรื่องฌาปนกิจเราก็ไม่ได้ไปโกงกินหรือไปเกี่ยวข้องกับกรรมการชุดนี้ซึ่งชุดนี้เขาก็ทำหน้าที่ในการ บริหารชุดใหม่ไปก็ยังบริหารได้ปกติยังไม่ได้ล้ม ส่วนกรรมการชุดเก่าไอ้ชมรมของหนองนกกระเรียนไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับกรรมการชุดนี้และไม่ได้เกี่ยวข้องกับปลัดเลยค่ะ
ก็เท่ากับว่าชาวบ้านถ้าอยากได้ตังค์ก็ต้องไปแจ้งความเอากับคนเก็บเงินของกรรมการชุดเก่า
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะถ้าผู้เสียประโยชน์นะคะ ที่ไม่ได้รับตังค์จริงๆเนี่ยของชุดเก่าเขาต้องไปแจ้งความดำเนินคดีกับกรรมการชุดเก่า ค่ะ